พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บผักหวานป่าจ้ะ ผักหวานป่าอีหลีเด้อจ้ะ มื้อนี้มาหากินของป่าจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะ ต้นสูงสูง เบิ่งคุณยายกองลงนี่จ้ะพี่น้อง ต้นผักหวานอย่างสูงเลยจ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเก็บผักหวานนำกันเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อู้ย งามคักพี่น้อง ต้นอย่างสูงเลย ครับผม คุณยายกำลังเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง อู้ย ต้นใหญ่หลายจนว่าได้กองเอาแหมพี่น้อง พุ้นน่ะอีกอะ
เลาะเถียงนา
เลาะเถียงนานะคะ บ่ได้เอาไปเอาไกล เลาะเถียงนา อยู่ตีนภู มาเด้อจ้า มาเก็บผักหวานนำกันจ้า งามๆ เลยจ้า พู้นน่ะ อู้ งามเนาะยายเนาะ เบิ่งหลอดยอดเหลี่ยมดีๆ จ้ะพี่น้อง
งาม
อู้ งามคักจ้ะ พุ้น งามๆ เลยจ้ะ เอาลูกชายเก็บซอยคุณยายครับ อย่างงามเลยครับผม จ้ะ อุ้ย ต้นบักใหญ่พี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเก็บผักหวานนำกันจ้า